สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเปปเปอร์อยู่คุมซิตี้ต่อหลังหมดสัญญาปี 2025 ข่าวนี้นะครับทำให้ใจของชาวเรือใบสีฟ้าสีฟ้าอันนั้นน้อยนะครับ พองโตขึ้นมาทันทีเลยนะครับเมื่อทางด้านบอสเป๊ปของเรานะครับได้ออกมากล่าวยืนยันในงานแถลงที่สหรัฐอเมริกานะครับว่าเขายังคงมีความรักในงานกุนซืออย่างเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งไม่ต่างจากวันแรกที่ทำงานที่นี่ จึงแสดงให้เห็นว่าเป๊ปต้องการที่จะอยู่คุมซิตี้ต่อหลังหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ 2025 หรือว่าปีหน้านะครับบอสเป๊ปก็ได้กล่าวใจความอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณรักในสิ่งที่ทำอยู่ทำไมผมต้องหยุดด้วยล่ะผมชอบมันมากๆพอๆกับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จ้างผมดังนั้นมาลุยต่อกันเถอะนี่นะครับก็เป็น บทความนะครับที่ได้ออกมาพูดของทางด้านบอสเป๊ปนะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่จะมองว่าทางด้านบอสเป๊ปนะครับจะอยู่คุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปอนาคตทำให้ในอนาคตของเรานั้นมีแชมป์การันตีอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับ ลูอิสเบื่อแล้วตัวจับฉ่ายขอเป๊ปเล่นเบอร์ 8 ลิโก้ลูอิสลูกหม้อคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจ้าหนูวัย 19 ปีนะครับแสดงความต้องการที่จะเติบโตพร้อมขอยืนตำแหน่งกองกลางเบอร์ 8 ดังนั้นนะครับก็ได้อ้อนวอนเป๊ปกวาเดียล่ากุนซือคนปัจจุบันนะครับว่าขอให้เจ้าตัวนั้นลงในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 8 นะครับ ขอให้บอสนั้นช่วยจัดตามคำขอให้ทีแม้ทราบว่าต้องแข่งขันชิงโอกาสลงเตะอย่างดุเดือดกับทั้งเควินเดอบอยแบโดซิวามาเตอุสนูเนสหรือฟิลโฟเดนนะครับซึ่งแต่ละคนนะครับก็เรียกว่าตัวท็อปทั้งนั้นผู้เล่นวัย 19 ปีนะครับคือเด็กปั้นที่เป๊ปกัวเดียล่านะครับทั้งฟูมฟักทั้งขัดเกลาด้วยตัวเองเริ่มจากการเล่นเป็นแบ็คขวาจากนั้นถูกตัดต่อพันธุกรรมสู่ Invert Fullback และมีหลายนัดนะครับที่เล่นเป็นกองกลางเบอร์ 8 ด้วยนะครับ ซึ่งทางด้านลูอิสได้กล่าวนะครับถึงเรื่องนี้นะครับว่าในหัวผมคืออยากเล่นกองกลางเบอร์ 8 มากขึ้นเพราะว่ามันมีส่วนในเกมรุกมากหน่อยคุณต้องตัดสินใจให้แน่ๆว่าอยากเติบโตไปเป็นนักเตะแบบไหนบางทีการที่เราอายุถึงเวลาก็อยากมีส่วนร่วมกับการแอสซิสต์หรือพังประตูแล้วเกมมันก็ตัดสินผลแพ้ชนะด้วยตำแหน่งกองกลางนี่แหละนี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของลิโก้ลูอิสนะครับลูกหม้อคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ หลายๆคนคงจำภาพแรกได้ดีนะครับตอนที่เจ้าตัวนะครับลงสู่ทีมใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับเจ้าตัวได้เล่นตำแหน่งแบ็คขวานะครับแทนที่ของทางด้านไคลวอลเกอร์ที่ตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บนะครับหรือบางเกมนะครับก็ได้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับบ้างนะครับหรือว่าไป เล่นเป็นกองกลางตัวรุกบ้างนะครับหรือบางทีนะครับก็ขยับไปเล่นเป็นปีกบ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับบอสเป๊ปของเราก็เหมือนให้ลูอิสนะครับเล่นในหลายๆตำแหน่งนะครับจนกระทั่งลูอิสนะครับก็ทราบดีนะครับว่าตอนนี้นะครับตัวเองอยากที่จะเล่นในกองกลางเบอร์8นะครับเพราะว่ามีโอกาสและก็มีส่วนร่วมในเกมรุกนะครับ เจ้าตัวนะครับอยากที่จะยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับอยากเติบโตเป็นกองกลางที่ มีคุณภาพระดับโลกภายใต้การคุมทีมของบอสเป๊ปนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวของลูอิสนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาดูข่าวต่อมานะครับผมชินแล้วโรดี้นะครับบอกว่าผมไม่เคยแปลกใจเลยที่ผมไม่ติด1ใน3อันดับแรกของบัลลงดอร์นั่นเป็นเรื่องปกติมากๆผมเข้าใจดีนะว่าสิ่งต่างๆกระบวนการทำงานอย่างไรในรางวัลนี้เพราะว่ารางวัลนี้เกิดขึ้นอยู่กับการตลาดเงินและการโฆษณาก่อนหน้านี้นะครับมีกองกลางหลายคนเป็นชาวสเปนเช่นกันแต่เขาก็ไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับพวกคุณยังคงเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่ออยู่ไหม นี่ครับก็เป็นคำกล่าวของโรดี้กองกลางของ Manchester City ผ่านเดอะมิเรอร์ 2022 นะครับ นี่นะครับก็เรียกได้ว่าก็จริงอย่างที่ทางด้านโรดี้กองกลางห้องเครื่องคนสำคัญของเราได้กล่าวนะครับบอกว่า เนี่ยนักเตะสเปนหลายๆคนเนี่ยคือไม่เคยได้รางวัลนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับจะมีก็ต่อเมื่อนักเตะที่ทำประตูได้เยอะหรือว่าแอสซิสต์เยอะๆนะครับไม่แปลกใจเลยว่ากองกลางที่จะได้รางวัลใหญ่ๆเนี่ยมาครอบครองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยของชาวสเปนเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้รับรางวัลนี้นะครับนี่ก็เป็นข่าวของทางด้านโรดี้นะครับก็มาพูดเชิงน้อยใจนะครับว่าไม่แปลกใจเลยนะครับว่าไม่ติด1ใน3ของอันดับของบัลลงดอร์เป็นนักเตะหลายๆคนนะครับที่ใฝ่ฝันที่จะได้รางวัลนี้ไปครอบครองนะครับเพราะว่ารางวัลบัลลงดอร์นะครับเป็นเครื่องหมายการันตีการค้าในการค้าแข่งว่าเจ้าตัวนะครับได้ประสบความสำเร็จในการค้าแข่งบนโลกของลูกหนังฟุตบอลนั่นเองนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าในปีนี้ Manchester City ของเรานั้นจะมีใครที่ติดอันดับบัลลงดอร์ที่จะประกาศในช่วงปลายปีนี้นะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับส่วนเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นว่าใครจะได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ไปครองนะครับก็คอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ